เอาลง เอาลง เอาลงอันนี้นะ
สวัสดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ กินข้าวเช้านำกันพี่น้องจ้า ขณะนี้ 8 โมงแล้ว สวัสดีน้องนนท์ กินข้าวตากแดดอีกแล้ว เมนูวันนี้ก็คือ ลวนซี้นนั่นเอง เจศรีไปซื้อตลาดมามื้อเช้าพี่น้อง มา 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 กินข้าวเช้านำกัน อากาศยังหนาวอยู่ เสียงทุ้มมาอีกแล้ว เสียงทุ้มทุ้มมาอีกแล้ว
สบายดีป้าลุงหน่อยไหม
เออ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร บอกนั่น ฮะ เฮ็ดอะไร
บ่ได้กินขนม บ่กินขนมครับ
โอ้ย
ขาลายเป็นงัวเผานะ
ไม่มี ไม่มีเซ็กซี่ขาลายค่ะ งัวเผา งัวน้อย
ขาลายแล้วอะ งัว อ๋อ เป็นเผา
มา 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 พี่น้องกินข้าวนำกันจ้ะ
จะเอาเข้ามานะรถนะ
ไป บ่กินข้าว โอ้ เราไปเล่น เราไปเล่นขี้ดินพู้น ไปแก่เอามันเต็มรถเด้อ ว้าย
บ่ส้มพอแห้งแล้วนี่ก็
อากาศยังเย็นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ใช่เลย นางทิพย์บ่กินบ่ ห่มผ้ากินข้าวก็พี่น้องเอ้ย
ก่อนเฮาแล้ว
เขากินแล้วเลยนะ
กินกับอะไร
ไม่ได้กินไม่เดี๋ยว
มันหนาว สวัสดีค่ะ
ต้องใส่
อุ้ย ตุ้มหูก็ยังไม่ออก ไปแหกปากซื้อของที่ตลาดตั้งแต่เช้า ยอยอยอ เดี๋ยวซอยไว้หมูน่ะ ตอนแลงๆ จังพากันกินหมูกระทะ แต่ว่ามื้อคืนนี่ยีเจี๊ยบอ่ะ
นี่พ่อนี่สวยแหละ
ยีเจี๊ยบอ่ะ โทรมาเมื่อคืนเจี๊ยบมาแล้วว่า ทางคณะบ้านอัน เพิ่นเชิญไปกินข้าวร่วมอีกแหละ โอ้ย จะแม่นงานราษฎร์งานหลวงพวกนั้นกระเทย
มันจะผู้เชิญหรอก
เมื่อวานนี่ก็คือว่ากินแหละ มื้อนี้เพิ่นสิเชิญไปอีกแหละ ฟังเสียงนี่เด้
เราจะถึงล้มเลย
ตลาดมื้อเช้าเนี่ยคนบ่อย่างหลายนะ
เลิกว่าเอาไปเมื่อ
เดี๋ยวนี้บ้านเฮาจะช่วย
หลาย
ไปไว้ไว้ไว้
ก็แต่ตะเวนขึ้นแล้วก็ไหว้แล้วแบบ มายังแต่ทำเสี้ยวหนาว ลูกมื้อเช้านี่ก็เออยาเออยาอยู่
นอนจนบ่ไหว
นอนฝันดีบ่ ลงมานอนบ้านคืมน่ะ
บอก ฮะ มันบอกไปว่าไง
ความหายนี่ก็สินอน โอ้ย โหดโห
เมื่อน้ำร้านผู้ขาก็คือร้านบ้านเมืองนี่เด้อ
ไห้น้ำนั้นเคย น้ำสินอนแหละ
นอนแล้วก็แล้วเนาะ
ขาลาย
ตัวเดียวอยู่เนาะ
เซ็กซี่ขาลายพี่น้องเอ้ย
เต้นเห็นปะคือไปลงสตอรี่ บ่เป็น
เกิดกับบ่ใช่
เขาก็ยังห่มผ้าอยู่หนาว
เขาก็จะว่าประตูน้อยมา
เย็นขา
นี่มาตัวมันประตูเว้ย
ที่26 27แล้วยังอากาศยังเย็นอยู่ หนาวเดือน 3นี่จะแม่นมันบ่ม่วน
แต่ว่าเขาชอบแปดอยู่
เดือนเป็นเดือน
ว่า
สิ้นเดือนซะพอดี
เขาจุดบ่ต่อจะเดือนหน้า
มันเดือน 4เป้งอยู่แหละ
หนาวฮอดบุญอันพระธาตุเรือนหิน
เออยามบุญเงินหินแน่นอนมันเนาะ
พระธาตุแต่ว่าปราสาท ปราสาทกับปราสาทบ่แล้ว ปราสาทเรือนหิน
ตามโควิดเนี่ยแล้วบ่ได้
บ่มีคน
ปราสาทเรือนหินหนองคนสิบ่หลายคือบุญพระธาตุโพน ขนาดติด แต่เก่ายังว่าบ่มีโควิด คันยามมีบุญละกา ฝั่งไทยเขาเจ้าก็ข้ามมาเล่นเนาะ
มันร้อนของ
แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ข้ามมา ข้ามมาบ่ได้
ยาก
วงดนตรีก็สองสามวงแต่เก่า
คน
ม่วน 2-3 ปีคือหลังนี่ก็งอยงอยแงแง
เมืองยักษ์เด้อ
อีหยังอีกละบัดนี้ อีหยังอีกละบัดนี้
เอาละ
อีหยังตอดแตนตอดบ่
บ่ จะเอาอีหยัง
เอาอีหยัง
มันเป็นยามบ่
เว้ากันเมื่อคืนนี่คือว่าตกลงว่า โดยอยู่ คันเอาอีกแหละ
ลืมบ่
โอ้ย ลืมไว้ตายแท้ มีผัดขี้ริ้ว
อ่ะ ดีแท้เลย
เพิ่นผู้ถามหาข้าวเปียกบ่ได้สิกิน
บ่กินบ่คำ
ไปครับ
เอารถโจ๊กมาใช้อีกรอบ อยู่ในสายไปเอา
อยู่บ้านใหม่พุ่น
เฮ้ย ไม่น่าที่เอาลงมา
เออ โทรบอกให้
ลงมาหา
แม่โทรบอกลูก หาจังหน่อย
หาจังน้อยนะแม่ใหญ่ลงมาเล่นแล้วขั้นนั้นถาไว้ อย่าเว้ายากบอกมัน ปิด ปิดก็กระทินน่ะ ปิดเอาบักทินมาให้กินนะ ไว้ มาทิ้งแก้ผุยไว้ แม่นเอารถ เทิงบ่
นี่นี่นะ ยับ
มันอันผู้มื้อนี่เขาเผาหมดงัวน่ะ เขาบ่ได้ว่างัวน้อยงัวใหญ่ เผาเบิด
บ่เห็นกะเพรา มันผ่าหัวเนาะ
สิไปบ่คะ งานหลาดงานหลวงนี่กะ ถ้ามื้ออื่นครับ ไปอันท่อนดูกอันร้านอีก
ทำงานเป็น
วันที่ 3 กับงานเขา โอ้ย กับงานท่อนดูกไผสักกันยังว่าเว้าอยู่ว่าหลาน หลาน ผูกคอนั่นแหละ
เอาเผาซั่นบ่
โอ้ย อันนี้ก็ได้ เรา 10 ลบ 20 ลบแหละ
ทุกมื้อเลยเขาเผาหมดเลย
เขาก่นเอา ท่านพุทธคุม ทุกมื้อเขาเผาเอา ว้าว ผู้บ่าว จากไผ
ไป
เนี่ยเห็นความงาม
ลูกลุงร้อย
เอานั่นบ่
เจสซี่เสน่ห์แล้ว
บอกนึกว่าผู้บ่าว เพราะว่าลูกหลานอยู่เลย เว้ย
บักกันอิหยัง บักไหนใหญ่น่ะ หนึ่ง
แม่นใช่บ่
เออ แม่น
เขาเห็นงานอยู่
นั่งอยู่ในหนา
คือแก่โปนมาสาบหนาให้แน่บ่
มันเห็น มันจะเล่นบ่
อันนี้มันเป็นของงัวพันธุ์เลยเนาะ แบบว่ารสชาติมันก็แบบว่าบ่นัวคืองัวอัน
บ่แม่น เขาลวก อันน้ำต้มโซดาไป ลวก 3,000 ลิตร
จะคือจืด
ว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ
เอาจืดเหรอ
เราว่ากินตอนเพลเนี่ยนะ เราว่าตอนใดก็ลง
มันค่ำนี่นะ
ต้มแต่เดือดมื้อนี้นี่
ค่ำกันน้ำ
บ่ได้เราอะ
กระติบข้าว
ค่ำแล้วสิบ่ได้ลง บ่ได้ลงก็บ่ได้กินทางน้องวะ
แล้วแต่เด้อบ่
เฮ้ย จังสิเว้ากันไหม
คันเจ้าตีว่าค่ำว่ามืดแล้วก็บ่ลงมาก็บ่ได้ว่าเป็นแนวใด
ข้อยสิไปเฮ็ดหลอดบ่
เขาซื้อมาให้กินแล้วเจ้าอยากเจ้าก็ลงมา <laughs> ให้ข้อยเอาเสลียงขึ้นไปรับบ่คะ บ่ได้
บ่ได้โทรบอกมันไหม
น้องนนท์ว่าสิลงมาอยู่นำเจ้ศรี สิอยู่ได้จักมื้อ
มันคือไหน
มันจะหายก็หาย
มันหายคู่มื้อบ่
คู่มื้อ
พยายามสินอนเป็นจังซั่น ว่าดับ
บ่อ่างเด้อ
เบิ่งโทรศัพท์มัน
เอื้อยผู้บ่ได้เคยเสียงดังน่ะ นอนอาทูไว้
ตอนนี้ก็เต้น เต้นแล้วฟังเพลง
บ่อยากนอนเพราะว่าไห้
ผู้นี้พออยากนอนเปิดไฟ มันเคยนอนเปิดไฟมันบ่
ปฏิไฟ
อิ่มแล้วค่ะ
น้ำกินก็บ่มาก็
อันนี้รถสายทางหรือว่ารถแม่ค้า
เอาคือขึ้นสวยอะ
ยก
เออ ลองแบบ
8 โมง
เอาเลย
พวกเขาเจ้าเรือเขาเจ้าจอด
จอด <laughs> พอสิไปต้องเขา
บ่จอดแล้วก็บ้านเฮา
โอ้ย คืออึกเหงาเพื่อนอันนี้เอาเปลือกกระป๋อง
มีแต่อันนั้นมัน
เริ่มแห้งแล้วเนาะ มันยามเลย
ย่อย สวยอีหลีแล้วจังสิฮ้อนนี่กะ ยามมื้อเช้า
อิ่มแล้วเท่านี้พี่น้อง
โอ้ยแล้วเนาะ
ซื้อมาแล้วก็เสียของซื้อ
อันใด
เหมือนน้ำร้านนี่ข่อยนี่แหละ
บ่กินค่ะ
เฮ้ย
นอนก็บ่กิน
มีแต่พวกกันแมวดมค่ะ คันกินอิหยังก็ได้ ซุมแมวดมกินข้าวนี่ นับคำเอาโลดค่ะ อิ่มแล้วค่ะ มีแต่สิมานอนนอนพิงแดดมานี่พี่น้องเอ้ย รอให้พวกนางโทรมาซะก่อน ไปจังใดก็ได้ นางตอนเที่ยงบ่ฮู้จังใด คือว่าเมื่อวานนี่ก็กินแหละค่ะ พักสิว่าเพิ่นนั่นโทรมาให้ไปกินข้าวร่วมอีกแล้ว เพิ่นสิเลี้ยง เป็นว่าคลิปนี้เช้านี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องเอ๋ย อิ่มแล้วค่ะ ตอนแลงพุ้นละ
บ๊ายบาย
เด็กๆ เอิ้นเด็กๆ มากินลูกหลานนี่แหละ กินหมูกระทะเฮิงๆ อาทิตย์ละเทื่อก็บ่แม่นค่ะ เดือนละเทื่อก็บ่แม่นค่ะ แล้วแต่คิดอยาก ไปไป
มื้อนี้
ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจสซี่ด้วยนะคะ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ช่วงนี้ก็สิมาลอยต่อยแต่นะคะ
ให้มันเบอร์ขึ้นนะ
จากกันไป หัวใจอาลัยหา นอนเอ้ย มาเด้อ